ฉันเมื่อยผมยังไง
พี่เบนไม่ได้มาครับ
อันนั้นพี่ตีนนะคะ
เอาน้อง รีอุ้มเอาน้องขึ้น
โอ๊ยเขาเห็นทันประตู
สู เอาออกจากนี้ก่อนสิออกจากนี้ก่อน เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม โอ้ย
โอ้ยสัวกูกับข้าเกียร
เจ็บไหมไหมอุ้มออกจากนี้ก่อนเร็วอุ้มออกจากนี้ก่อนเร็ว
ได้ไปเจอก่อน โอ้ยแห้งโตหนักกูยายาจะหนักชูมันบอกครับ โอ้ย
ครับ
เจ็บบอใส่เบิ่งแน่ใส่เบิ่งแน่ เออไม่ได้ปิดอย่างดูไม่ได้ถลอกเด้อล่ะ ไม่ได้ถลอก
ใจโอ้โอ้มานี่มานี่มา
ตกใจซื่อ
โอ้ มามานี่
นี่แหละมึงอ้วนดีไรนะ เห็นบ่
โอ้ย